สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับพบกับช่องพลายตาคำนะครับ มาวันนี้เป็นอีกวันนะครับที่พา ออกกำลังกายครับวันนี้มาเล่น เล่นน้ำโคลนนะครับน้ำสระ อยู่ พามายืดยืดยืดเส้นยืดสายนะครับ ออกจาก ที่เก่าบ้างนะครับ มาเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำเล่นโคลนนะครับอากาศร้อนนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับช่วงเดือนเมษา อากาศร้อนมากนะครับอุณหภูมิสามสิบกว่าองศาทุกวันเลยนะครับ ต้องเล่นน้ำเล่นโคลนนะครับอยู่ในร่มก็ อบอ้าวเหมือนเดิมนะครับต้องให้เล่นน้ำแล้วก็เข้ามาอยู่ในร่ม ก็จะเล่น อากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้นะครับ หายตกมันใหม่ๆนะครับคุณตานะครับ หายตกมันใหม่ๆผิวหนังแห้งนะครับก็ จะให้เล่นโคลนเล่นน้ำอยู่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โคลนเต็มตัวเลยนะครับเปียกเต็มตัวเลย ถอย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 แล้วถอย ถอยขึ้นมานะครับถอยแล้ว หายตกมันใหม่ยังอ้วนอยู่นะครับยังอ้วนบึกอยู่ ตกมันห้าเกือบหกเดือนนะครับ ห้าเดือนกว่าเลยนะครับ มาปล่อยให้กิน ใบไม้ใบหญ้านะตามริมคลองริม ริมสระน้ำริมทุ่งนานะครับเป็น มันจะมีใบไม้ใบหญ้านะครับเป็นอาหารธรรมชาติให้เขาทานบ้างนะครับ มันจะช่วย ระบบการย่อยได้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ หายตกมันใหม่ๆ ทานอาหารได้ยังไม่ได้เต็มที่นะครับ แล้วเอา ไปไหนต่อคันนะครับคัน ถูต้นไม้ก่อน ถูต้นไม้เล่นโคลนแล้วถูต้นไม้ต่อ ไม่ได้ถูนานแล้วครับไม่ได้เล่นอย่างนี้นานแล้วนะครับ ปล่อยให้เดินหากินตามธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย เป็น หญ้าอ่อน ใบไม้อ่อนๆเขียวๆเต็มนะครับ จะเดินเด็ดเดินกินเองนะครับ อันไหนกินได้เขาก็จะกินนะครับ มีลูกวัวตัวเล็ก มายืนดูนะครับ ไปเรื่อยนะครับ เปลี่ยนอาหารให้บ้างนะครับเปลี่ยนอาหาร นานๆจะได้กินอาหารแบบนี้ทีนะครับ ตกมันนานมากนะครับ ห้าถึงหกเดือนแล้วนะครับตกมัน นานๆถึงจะได้กินอาหารแบบนี้นะครับ ก็พามาออกกำลังกายนะครับเป็นวันที่สองแล้วนะครับ เป็นทั้งตอนที่ตกมันนะครับ อ้าว เดินเข้าใกล้ต้องส่งเสียงให้เขารู้ นะครับเพราะว่า เขาไม่มีตาอยู่ข้างหลังนะครับ ดูตาทานนะครับ เป็นต้นน้ำนะครับเป็นต้นอย่างนี้นะครับ กินได้นะครับทางกินได้ชอบกินนะครับ วัวควายกินได้หมดนะครับต้นนี้ไม่เรียกไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรนะครับ ขึ้นตามริมน้ำ น้ำมูลริมสระน้ำ น้ำบ่อน้ำห้วยต่างๆนะครับจะมี เป็นต้นน้ำนะครับต้นน้ำอย่างนี้นะครับ มีเยอะนะครับ อชอบ ชอบเลยนะครับกิน กินดีมากนะครับ นานๆจะได้กินนะครับพอหกเดือนแล้วเกือบหกเดือนนะครับถึง ได้ทานนะครับ ก็จะอยู่แต่กับที่นะครับก็ กินแต่หญ้าที่หาให้กับกล้วยนะครับ อาหารอย่างนี้ ไม่ได้ทานนานแล้วนะครับ เล่นน้ำแล้วขึ้นมากิน ตอนเย็นถึงจะพากลับบ้านนะครับอาบน้ำกลับบ้านนะครับ ปล่อยเดินกินเล่นตามธรรมชาตินี่ก่อนนะครับ กินอาหารแบบนี้หน่อยนะครับ ช่วยระบายท้องได้ดีนะครับ หญ้าพวกนี้ต้นไม้พวกนี้นะครับ เป็นอาหารทำตามธรรมชาตินะครับไม่ท้องอืดนะครับอาหารพวกนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ด้วยนะครับพลายตาคำนะครับ ช้างชรานะครับ อายุเยอะแล้วนะครับเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ จะเด็ดเอากินแต่ยอดอ่อนนะครับ ขอจบเพียงคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณผู้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณตาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ